รายวิชา การสอนงาน แนวคิดการสอนงาน ที่มาและความหมายของคำว่า coaching คำว่า coaching เป็นคำนามที่สร้างจากคำกริยา to coach ที่กลายมาจากคำนาม a coach อีกที คำว่า a coach เริ่มปรากฏในภาษาอังกฤษประมาณกลางศตวรรษที่ 16 แปลว่า รถม้าที่มีหลังคา มีประตูปิดมิดชิดกันแดดกันฝนได้ เป็นคำยืมจากภาษาฝรั่งเศส ที่ยืมจากภาษาเยอรมัน ภาษาเยอรมันเองก็ได้คำนี้มาจากภาษาฮังการีน คำนี้เป็นชื่อเมืองคอกซี่ที่ผลิตรถม้าแบบนี้ ความหมายแรกของคำว่า a coach ในภาษาอังกฤษจึงเป็นพาหนะในการเดินทาง ความหมายของการเป็นผู้สอน หรือ instructor เพิ่งเกิดในช่วงปี 1830 เป็นคำแสลงในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด เรียกคนช่วยติวให้นักศึกษาสอบได้ว่า เป็นรถม้าที่พานักศึกษาไปจนถึงจุดหมาย ความหมายของคนช่วยสอน ช่วยติว แผ่ออกไปในแวดวงกีฬาในช่วงปี 1861 คำว่าโค้ชจึงมีความหมายของโค้ชกีฬาเพิ่มขึ้น คำกริยา to coach เป็นคำที่กลายมาจากคำนาม ปรากฏครั้งแรกในปี 1610 มีความหมายว่า เดินทางโดยรถม้า โค้ช จนกระทั่งปี 1849 ความหมาย เตรียมนักศึกษาเพื่อการสอบจึงเกิดขึ้น ทำให้เป็นคำนามการกระทำกริยานั้นๆ ใช้ในความหมายของการสอน การติว การฝึก การอบรม การโคชชิ่งในช่วงแรกๆที่พัฒนาขึ้น ใช้เป็นกิจกรรมอยู่ในศาสตร์หลายแขนง เช่น การศึกษาผู้ใหญ่ จิตวิทยาการกีฬา จิตวิทยาองค์กร จิตวิทยาอุตสาหกรรม เป็นต้น หลังจากนั้นการโคชชิ่งก็พัฒนาขึ้นมากจนกลายเป็นศาสตร์ในตัวเองทุกวันนี้ เราจะพบผู้จัดอบรมโคชชิ่งมากมายหลายแขนง เช่น Life Coaching Business Coaching Financial Coaching ที่มาและความหมายคำว่า Mentoring สำหรับคำว่า Mentoring เป็นคำนามที่สร้างจากคำกริยา to mentor กลายมาจากคำนาม a mentor ที่กลายมาจากชื่อเฉพาะของบุคคลชื่อ Mentor ในนิยายปรัมปรากรีก เรื่อง The Odyssey เขียนโดย โฮเมอร์ ความดีเด่นของ mentor ในฐานะครูและที่ปรึกษาอันประเสริฐ เป็นเหมือนพ่อ เป็นครู เป็นแบบอย่าง เป็นที่ปรึกษาที่เข้าถึงได้ง่าย เป็นผู้แนะนำที่ไว้ใจได้ เป็นผู้คอยกระตุ้นท้าทาย เป็นกำลังใจ คำว่า coaching และ mentoring เป็นคำที่มีที่มาที่แตกต่างกันมาก แต่นำมาใช้ในความหมายที่คล้ายคลึงกัน แม้บางคนพยายามจะให้นิยามความเฉพาะแยกคำทั้งสองให้แตกต่างกัน แต่ทั้งสองคำก็ยังมีความหมายคล้ายคลึงกัน และนำมาใช้สลับกันไปมาอยู่บ้าง ขึ้นอยู่กับวิทยากรแต่ละคนจะเป็นการสอน การอบรม ช่วยติวให้สอบผ่าน เสมือนเรือจ้าง หรือรถม้าพาส่งฝั่งฝัน หรือจะเป็นการสอน การอบรมแบบเป็นพี่เลี้ยง คอยประคับประคองให้ได้เติบโต ความเหมือนและความแตกต่างของ coaching และ mentoring coaching หรือการสอนงาน และ mentoring หรือการเป็นพี่เลี้ยง มีความแตกต่างกันที่จุดเน้น กล่าวคือ การสอนงานนั้น ผู้บังคับบัญชาจะสอนงานผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของตน ที่เกี่ยวกับวิธีการทำงานในหน้าที่ปัจจุบัน และมีเป้าหมายระยะสั้น ในขณะที่การเป็นพี่เลี้ยงนั้น ผู้ที่เป็น mentor ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของ mentee และ mentee อาจอยู่ในหน่วยงานเดียวกัน หรือต่างหน่วยงานก็ได้ หากช่วยพัฒนา mentee ให้เจริญก้าวหน้าไปในสายอาชีพได้ ผู้เป็น mentor มีอิสระที่จะกำหนดจุดมุ่งหมายในการพัฒนา mentee ในระยะยาว วิธีการดำเนินการได้กว้างขวางกว่า coaching เพราะ mentoring จะมุ่งไปที่การพัฒนาสายอาชีพ และจะเป็นการพัฒนา mentee เพื่อให้เป็นผู้บริหารของหน่วยงานในระดับต่างๆ ต่อไป coaching และ mentoring อาจดำเนินการควบคู่กันไปได้ เพราะต่างก็เป็นกระบวนการพัฒนาตนเองที่องค์กรต้องเป็นผู้กำหนดขึ้นเช่นกัน ในช่วงปีที่ผ่านมา ระบบราชการไทยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบริหารทรัพยากรบุคคลแนวใหม่ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในองค์กร ให้เป็นผู้ที่มีความรู้รอบด้าน มิใช่เพียงรู้ลึกในงานด้านใดด้านหนึ่งเพียงด้านเดียว ความรอบรู้รอบด้านที่ว่านี้ คือ การส่งเสริมให้มีการหมุนเวียนงาน Job Rotation ซึ่งข้อดีก็คือ เปิดโอกาสให้คนในองค์กรได้เรียนรู้หาประสบการณ์จากงานใหม่ๆ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่ เป็นการกระตุ้นให้ได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ อีกทั้งยังเป็นการเตรียมผู้นำในอนาคตที่มีความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับงานด้านต่างๆในองค์กร ซึ่งจะช่วยให้การบริหารงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนพัฒนาไปสู่ความเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ อย่างไรก็ดี การหมุนเวียนงานอาจทำให้หลายคนเกิดความกังวลว่า งานจะต้องเกิดการสะดุด ขาดความต่อเนื่อง เนื่องจากการทำงานต้องใช้เวลาในการสั่งสมความชำนาญ และโอกาสในการเรียนรู้งานใหม่ของแต่ละคน อาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และวัฒนธรรมการทำงานของแต่ละหน่วยงาน ซึ่งยากจะคาดเดาได้ว่า การถ่ายทอดความรู้ที่จำเป็นในงาน จะมีมากน้อยเพียงใด การสอนงานหรือระบบพี่เลี้ยง จึงเป็นวิธีที่ช่วยปูพื้นฐานให้พนักงานใหม่ หรือผู้ที่เปลี่ยนไปทำงานในตำแหน่งใหม่ หลายคนอาจสับสนว่าการสอนงานกับระบบพี่เลี้ยงเหมือนกัน เพราะใช้ทักษะเดียวกัน ได้แก่ ทักษะในการติดต่อสื่อสาร และสร้างความสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่น แต่แม้ว่าจะทั้งสองกระบวนการจะใช้ทักษะเดียวกัน แต่ก็มีความแตกต่างกัน ซึ่งการเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และวัตถุประสงค์ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุตามเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้น โคชชิ่ง และ เมนทอริง จึงเป็นเทคนิคในการพัฒนาการเรียนรู้ของบุคลากรในองค์กร ที่ต้องการจะให้องค์กรเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โคชชิ่ง เป็นการสอนงานจากผู้บังคับบัญชา ถึงผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรง ด้วยวิธีการให้คำแนะนำและสอนงานแบบสองทาง two-way communication เพื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ และมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพของตนเองไปพร้อมๆกัน ส่วน Mentoring การเป็นพี่เลี้ยง เลือกจากผู้ที่มีความสามารถเป็นที่ยอมรับ หรือเป็นผู้บริหารในหน่วยงาน มาให้คำปรึกษา และแนะนำช่วยเหลือรุ่นน้อง หรือผู้ที่อยู่ในระดับต่ำกว่า ในเรื่องที่เป็นประโยชน์โดยตรงต่อการทำงาน เพื่อให้มีศักยภาพสูงขึ้น ซึ่งอาจไม่เกี่ยวกับหน้าที่ในปัจจุบันโดยตรงก็ได้ อย่างไรก็ตามทั้งโคชชิ่งและเมนทอริงต่างก็เป็นเทคนิคในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ที่จะทำให้ทั้งผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชาทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ และองค์กรมีความพร้อมในการรับการเปลี่ยนแปลง มีผลการปฏิบัติงานเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพ การสอนงานเป็นหน้าที่ประการหนึ่งของผู้บังคับบัญชาที่พึงปฏิบัติต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ในอันที่จะให้เขาเกิดความเข้าใจงาน มีความชำนาญ และสามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ วิธีการปฏิบัติงานอย่างละเอียดและชัดเจน เพื่อจะนำไปสู่ความสำเร็จของงาน การสอนงานถือเป็นกระบวนการเรียนรู้ และยังช่วยให้เกิดความสัมพันธ์อันดีในการทำงานร่วมกัน มีประโยชน์มากมายทั้งต่อผู้ได้รับการสอน ผู้สอน และต่อองค์กร ความสำคัญของการสอนงานมีดังต่อไปนี้ 1. ไม่เกิดการลองผิดลองถูก การสอนงานเป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาด เสียหาย และเวลาการทำงาน 2. การเรียนรู้เป็นไปอย่างถูกต้องสมบูรณ์ เกิดการถ่ายทอดงาน และเทคนิคการปฏิบัติงานจากหัวหน้า ไปสู่ผู้ร่วมทีมงาน ช่วยให้เกิดความรู้ในการทำงานที่ถูกต้อง เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 3. การปฏิบัติงานสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย สามารถปรับปรุงงานให้ดีขึ้น 4. ไม่เสียเวลาแก้ไขงานที่ผิดพลาดและบกพร่อง 5. ผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา ไว้วางใจกัน และเป็นโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน 6. ทำให้องค์ความรู้ไม่ติดกับตัวบุคคล เมื่อมีการเข้าออกจากงาน ก็มีผู้สืบต่องานได้ บทบาทของผู้สอนงาน องค์กรควรจัดหาผู้สอนงานที่ทำหน้าที่ในการสอนงานแก่พนักงาน เพื่อทำหน้าที่ดังนี้ 1. ให้การสนับสนุนแก่พนักงานที่สนใจในการปรับปรุงการทำงาน 2. ให้การสนับสนุนสำหรับพนักงานที่สนใจในการปรับปรุงทักษะและประสบการณ์ใหม่ 3. ให้คำแนะนำแก่พนักงานที่ต้องการทิศทางของอาชีพ 4. ให้ฟีดแบ็กของการปฏิบัติงานอย่างจริงใจและเป็นธรรม 5. ให้การสนับสนุนหรือแนะนำสำหรับพนักงานที่สนใจในการเปลี่ยนงานภายใน คุณลักษณะของผู้สอนงาน ได้แก่ 1. มีความรู้และความสามารถในงานที่จะสอน 2. มีความรักในการถ่ายทอดความรู้ และมุ่งมั่นจริงจังในการสอนให้เกิดผลสำเร็จ 3. การสร้างความเชื่อใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย 4. เชื่อมั่นในตนเองและมีความตั้งใจในการสอน 5. ปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่น 6. มีทักษะในการสื่อสารให้เกิดความเข้าใจ 7. มีความอดทนต่อพฤติกรรมของผู้รับการสอน